เนื่องจากมีคนขอมาเยอะมากเลยว่าอยากให้ผมเนี่ยเล่นเกมผีแต่ช่วงนี้อ่ะผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีเว้ยจริงๆอ่ะมีอีกเกมนึงคือ Classroom แต่ว่าเท่าที่ผมไปดูgameplay มาเนี่ยมันดูเป็นเกมที่มันต้องจุกผีหรือรับมือผีหนักๆอะไรประมาณเนี้ยผมกลัวว่าผมจะเล่นไม่ไหวขนาดเล่นแบบเกมในเรื่องอย่าง Poppy Playtime เนี่ยผมยังเหนื่อยเลยก็เลยหาเกมที่คิดว่าเป็นเกมผีที่น่าจะเล่นง่ายขึ้นมาหน่อยก็เลยมาเจอเกมนี้ก็คือเกม Night Bus นั่นเองนะครับเราจะมารับบทเป็นคนขับรถบัสในช่วงตอนเย็นๆค่ำๆนะครับผมแล้วก็จะเจอเหตุการณ์แปลกๆนั่นเองพบกับผม nongwan TV พิธีกรดำเนินรายการเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับมาเริ่ม สวัสดีนะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำงานวันแรกขอบคุณที่รีบเข้างานทันทีนะมันยากมากเลยที่จะหาคนมาแทนที่คนก่อนหน้านี้ที่ เอาเป็นว่ารับผู้โดยสารทุกคนที่รออยู่ที่ป้ายหยุดรถและจอดให้เขาลงในป้ายหยุดรถหลังจากที่เขากดกริ่งหลังจากป้าย665เป็นต้นไปปิดให้บริการมันอาจจะดูปกตินะแต่ว่า เอาเป็นว่าไหนคิดเอาเองละกันพยายามขับไปเรื่อยๆข้างนอกอาจจะแปลกๆนิดนึงอย่าแตกตื่นอย่าอยู่นิ่งๆและมันมีแมวอยู่ที่ข้างห้องคนขับนายสามารถเล่นกับมันได้ถ้าเกิดเริ่มเครียดนะเอาเป็นว่าเมื่อกี้ทางนายจ้างของเราเนี่ยขอบคุณที่เรารีบเข้ามาทำงานเพราะว่าหาคนมาแทนที่ไม่ได้สักทีแล้วก็เราเป็นคนที่แบบขับรถส่งคนนั่นแหละครับผมเป็นรถบัสนั่นแหละครับเขาบอกว่าหลังจากป้าย665เป็นต้นไปเนี่ยปิดให้บริการด้วยเหตุผลบางประการนะถ้าเกิดเครียดหรืออะไรมีแมวอยู่ข้างๆนะครับผมสามารถลูบได้ชีตแมวส้ม เฮ้ยโยเขาให้สัตว์เลี้ยงขึ้นรถบัสได้ด้วยเหรอวะ โอ้ยอุ้ยโทษส้มขับรถได้เลยใช่ไหมแล้วไงต่ออ่ะอุ้ยชิบ เดี๋ยวโอ้ยชิบ เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะมาตรความเร็วอันนี้ที่ปัดน้ำฝนแล้วก็อันนี้คือเปิดประตูอ๋อเคฟชิบ Ending 3/5นี่ไม่ใช่งานที่เหมาะกับฉันเลย เอาเป็นว่าเกมจบแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม พี่ไม่มีใบขับขี่ก็ไม่มีจริงๆนะอ๋อด้านหลังมันเป็นกล้องวงจรปิดเหรอโอเคเฮ้ยนั่นป้ายรถเมล์นี่หว่าสวัสดีครับพี่ เว้ย โอ้ย เปิดประตูดูฟีหนุ่มเว้ยโอเคเปิดเดี๋ยวนี่ใช่ไหมโอเคสวัสดีครับ ไปหยุดที่ป้าย661นะนี่เหรอ อ๋อกดบินให้เขาทำไมมันมองไม่เห็นลูกค้าที่อยู่ด้านหลังเลยวะอ้าวไอ้เหี้ยแม่งกล้องไอ้แฟตก็สมกับเป็นรถเมล์ประเทศไทยดีอะบรรยากาศมันก็ชิลดีเหมือนกันนะเนี่ย simulator เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยมึงขับรถดูตาม้าตาเรือหน่อยดิวะเฮ้ยขับไม่ได้เรื่องเลย อ๋อ bus stopping เนี่ยไงป้ายต่อไปใช่ไหมเมื่อกี้มันเป็นป้าย660นะครับผมนี่ปะนี่ใช่ไหม ถึงแล้วครับพี่ลง drop ไปอ่ะถึงแล้วลงดิลุงไม่ลงอ่ะนี่ต้องประคีนถึงที่เลยใช่ไหมเนี่ยฮะมองไม่เห็นลุงเลยฮัลโหลลุงลงดิ ไม่ใช่หรอลุงเขาบอกจะลง661ไม่ใช่หรอ อ๋อกูต้องรีประตูให้ลุงด้วยเหรอ
ขอบใจนะไอ้หนู
ขอบคุณเลยลาเลยครับผมยินดีครับผมไปต่อฮะ ผมไม่ได้ลืมปิดประตูนะครับผมแค่ขับแบบรถเมล์สาย8คือเผื่อใครไม่รู้นะเว้ยเผื่อใครที่แบบไม่เคยแบบเข้ากรุงเทพมาก่อนเนี่ยรถเมล์สาย8เนี่ยมันเปิดอย่างนี้จริงๆเว้ยแบบมันขับแบบเปิดประตูจริงๆผมเคยแบบนั่งรถเมล์แบบไปโรงพยาบาลเนี่ยคือแบบผมยังงงเลยเชื่อว่าทำไมแบบรถเมล์ครับมันไม่ปิดประตูวะ what the fuck อย่างน้อยเขาอะไรรถของที่นี่มันก็ยังมีระบบเตือนอะไรโอ้ยสวัสดีครับพี่ โอ้ยโอ้ยไปกันเลยครับไปงานรีบครับงานรีบครับผมแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธนะครับผมเพชรบุรีเพชรบุรี นนทบุรี ไปอนุสาวรีย์ชัยว่าแต่เขาบอกว่าลงป้ายไหนวะเอ้ยช่างมันเดี๋ยวเขาคงกดยิงแหละอันนี้663นะครับผม มาขึ้นครับผมขึ้น สวัสดียามเย็นค่ะคุณคนขับครับผมที่นี่ไม่มีกระเป๋ารถเมล์เนาะแต่เดี๋ยวนี้รถเมล์กรุงเทพก็ไม่ค่อยมีกระเป๋ารถเมล์แล้วนะเขาจะใช้วิธีแบบให้ใช้แบบสแกนบัตรเหมือนกับพวกรถไฟฟ้าแทนนะครับผมนี่เสียงน่ารำคาญชิบหายเลย อะไรวะฮะสวัสดีส้มโทษทีที่ไม่ได้รูปเลยสวัสดีครับสวัสดีครับเพชรบุรีเพชรบุรี ไม่ใช่รถคันนี้ดิฮะทำไมอะพี่ ดูพี่หมุนวอก พี่หมุนวอก พี่ไปไหนอะ พี่แม่งหายเขาบอกว่าเราจะรับคนถึงแค่665นะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีเขาเรียกปิดให้บริการโอเคแล้วก็ทำงานตามบีบอ่ะพี่ยาวสวัสดีครับผมสรุปไปไหนเนี่ยไปเพชรบุรีไปเพชรบุรีอนุสาวรีย์ชัยไปดินแดง ไปอุบลไม่ใช่ละไม่รถบัสครับผมถึงแล้วผู้ชายคนนั้นเขาพูดถูกนะบรรยากาศโคตรแย่จริง <laughs> กูก็ขับเป็นแบบสาย8จริงอะแม่ง <laughs> รถไฟไปที่อะไรเนี่ยแม่งก็สมกับเป็นรถเมล์สาย8จริงไม่ดีนะนี่มันสาย64นี่หว่าที่มันบอกใช่ไหมอันนี้สาย66ปิดให้บริการไปแล้วโอเคงั้นข้ามไปเขาบอกว่าเป็นต้นไปงั้นก็แสดงว่าเราก็ขับไปได้สุดสายเลยใช่ไหมงั้นไปเลยฮะ เมื่อกี้มันมีคนขึ้นมาแค่2คนไม่ใช่หรอแล้วใครมันกดกิ่งอ่ะ มันปิดให้บริการ รำคาญจริงจะลงก็ลงเรื่องมากจริงเลยแม่ง ใครมันเดินวะ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณอ้นด้วยนะครับผมคุณไททันสวัสดีครับผมไลฟ์นานไหมครับก็คิดว่าไลฟ์ไปเรื่อยๆครับผม ไอ้เชี่ยใครเอาตัวขี้มาตัดทางรถวะเนี่ยแม่งไปดินแดงหน่อยครับผมได้เดี๋ยวผ่านสะพานพุทธไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดินแดงกันต่อนะครับผมถ้าผมรู้สึกว่ารถมันยืดๆว่ะหรือรถมันบั๊กวะเนี่ย จะลงก็ลงครับผมคานเปิดประตูให้ละเรื่องมากจริงลูกค้าสมัยนี้เนี่ย อุ้ยรถฟิ่งเฮ้ยปลด limit เก็บเกตอะไรจะปัดแกตไฟ เอ๊ะเอาพี่มาจากไหนเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีรึนบึนบึนบึน เอาเฮ้ยเดี๋ยว สวัสดีครับพี่โทษพอดีกาแฟมันแรงไปหน่อยฮะ เอ้ย ทำไมมันมีกวางแถวนี้วะเนี่ยอ้าว ending 1/5 winner winner dear dinner โดนกวางแดกไปนะครับผมไปหาพระอินทร์ เฮียแม่ง ending ไม่ต่างจาก ending 3เลยแม่งกูไม่ควรมาขับรถจริงๆ จุดที่ป้าย701อ๋อมันจะเป็นอีก ending หนึ่งใช่ไหมงั้นก็เดี๋ยวเราเก็บ ending ให้ครบแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไม่ทำตามที่มันเตือนดูครับผมที่มันเตือนคือที่666เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มมีประเด็น แม่งฮะ เสียงเหี้ยอะไรวะอันนี้คืออะไรวะเขาปะแป้งกันตอนสงกรานต์ไงยังไม่ได้เรื่องเลยครับสงกรานต์ผ่านมาตั้งนานยังไม่เอารถไปล้างอีกเอ้า เอาบนเสร็จเอารอยหายเลย ป้ายนี้ใช่ไหมก็คือ666ที่มันให้เรียกมาครับผมมาครับผมขึ้นมาฮะ โอเคครับผมไปไหนฮะไปดินแดงใช่ไหมผมได้ครับโอ้ ทำไมรถมันเด้งวะแล้วพี่คนนู้นอ่ะไปด้วยกันไหม ตามใจนะถ้าไม่ไปก็ไม่ว่ากันนะฮะไปละอยากกลับบ้านไปดู nongwan TV ไวๆแล้วช่องนี้มีแต่คุณภาพคลิปดีๆแล้วก็ไลฟ์ดีๆนะครับผม VTuber ที่หน้าตาดีที่สุดในโลกหาจากที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผม nongwan TV พี่ว่าระวังมันไม่ใช่คนนะครับดูยังไงมันก็คนนะผมถ้ามันไม่คนมันจะไม่ละเอียดครับ ป้ายหน้ามีคนขอลงโอเคครับลง เอ้าไม่ลงไงไม่ลงก็เรื่องของมึงแล้วกันนะอะไรวะไม่ลงแล้วกดกิ่งหาพระแสงอะไรวะมีคนด้วยนี่ครับโอ้ยรถบัสว่างนี้ไม่ดีเลยเนี่ย ลืมรูปแมวเลยโทษ ลืมรูปแมวเลย ใครมันเคาะแล้ววะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะไอ้สัตว์เดี๋ยวนะมึงนั่งรถบัสแล้วไม่จ่ายตังค์แล้วมึงก็มาขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วมึงลงมานี่มึงลงมาไอ้สัตว์ออกรถไงวะมึงลงมาอย่าให้กูออกจากรถได้นะมึงคิดค่ารถโดยสารแค่8 บาทมึงก็ยังจะเหลี่ยมไม่จ่ายแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคาทุเรศมากเขาบอกว่าอะไรนะจอดที่701ใช่ไหมอันนี้700มีคนขอลงนะครับผมโชคดีครับนี่ปะเขาบอกให้จอดตรงนี้ใช่ไหม701โอ้นายทำได้นายยังมีชีวิตอยู่ฉันหมายถึงว่านายยังมีชีวิตอยู่อ่ะก็มีชีวิตอยู่อ่ะฉันแค่มาทำงานที่นี่ ending ที่5โอ เคคือถ้าเอา good ending ก็คือมาจอดที่701เฉยๆใช่ไหมนี่ปะจุดที่หมาย อ่ะไม่ good ending หรอเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยเรามาจอดที่701เนี่ยมันก็คือจบเกมแล้วนี่ ฮะ อ๋อผมจำได้คุณคือคนที่ทำรถเมล์สาย8แล้วซิ่งเมื่อกี้ใช่ไหมปะงั้นเราไปกันเลยดีกว่าเราเหินฟ้ากันดีกว่าเยอะเยอะเยอะ อ้าว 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 อะอ๋อ อ๋อโอเค Panic Mechanic นั่นจะปวดหัวอะไรวะเนี่ย แล้วอีก ending นึงมันคืออะไร เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะ อ๋อ ending สุดท้ายก็คือไม่รับลูกค้าเลยเดี๋ยวผมลองทำดูนะ เงื่อนไข ending สุดท้ายคือต้องไม่รับลูกค้าเลย เอ้ย ถ้าเกิดว่ามีใครเห็นเซเว่นระหว่างทางบอกผมด้วยนะ พอดีคุณทีนฝากซื้อฟุตลองชีสนะครับผม เฮ้ย นี่ไงเซเว่นนี่ไงเราจะได้ซื้อฟุตลองชีสให้คุณทีนละ ขอฟุตลองชีส <laughs> ฟุตลองชีสหนะครับพี่ครับ ผมอยากได้ฟุตลองชีสนะครับพี่ คือผมลงจากรถไม่ได้อะพี่เฉยพนักงานหญิงชิบหายเลย ไปก็ได้วะ Ignore every passenger นะครับผมก็คือโดนไล่ออกนะครับผมโอเคสำหรับเกมนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมคลิปในวันนี้มากๆนะครับผมทั้งคนในไลฟ์และคนในคลิปเลยแหละถ้าเกิดชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันหรือใครที่อยาก support ค่าตัดต่อวิดีโอของผมก็สามารถ donate ผ่านทางSuper Chat ก็ได้นะครับผมหรือจะมาเป็นสมัคร member ก็ได้ถ้าสมัครเป็น member เนี่ยก็จะได้สิทธิประโยชน์ที่ค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ